40 บาทนี่ค่ะ ราคาปัจจุบันนะคะ แต่พิเศษก็ไม่ปัจจุบันนะคะ เขาเรียกว่าราคาฟิวเจอร์ อนาคตนะคะ แต่เขาเรียกว่าราคาพิเศษนะคะ พิเศษ 50 ใช่ไหมลูก
จ้า
ธรรมดา 40 แต่ผักก็ แล้วก็น้ำเครื่องดื่มทุกอย่างฟรีใช่ไหม
ฟรีค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็จะหยิบแบบนี้นะคะ เพื่อนขา นี่ค่ะ เพื่อนขา พิกัดอยู่ตรงซอย 3 นะคะ เพื่อนขา มาใช้บริการได้ค่ะ เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ค่ะ
อร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังคุนะคะ เพื่อนขา มาใช้บริการได้นะคะ เพื่อนขา อร่อยน่าทานมาก เขาจัดร้านได้ ดูค่ะ ดูลูกฉันสิ ลูกฉันบอกว่ามึงสิมาบอ ลูกฉันบอกว่าหน้าไหนมึงสิมาแท้ อันนี้โหระพาเขาปลูกเองแถวฮั้วนี่แหละค่ะ เพื่อนขา เฮาก็เอาไปซ้ำเฮากินได้เลย อย่าเอาไปหลายค่ะ เดี๋ยวโตนกระเจ้าเนี่ยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวไม่นะ เพื่อนขา เราก็จะมีมะม่วงหนึบหนับนี่นะคะ เพื่อนขา มาด้วยค่ะ แต่ที่ร้านเขาไม่มีนะคะ มะม่วงหนึบหนับนี้ โทรสั่งได้กับเชฟโรจน์นะคะ โทร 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 อยากโทรไม่ต้องโทรค่ะ เอาหรือไม่นะ
คะ ลืมแล้วหรือเปล่าคะ
นี่ค่ะ เพื่อนขา ดู 40 บาทสิคะ มันเป็นปรากฏการณ์อะไรที่เวอร์วังกะละมังคุได้นะคะ เพื่อนขาดูน่องสิคะ นี่คือน่องไก่นะคะ นี่คือเลือดไก่ นี่คือข้อไก่ นี่คือปีกไก่ <coughs> ดูเส้นเล็กเขาเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ หนูเป็นไรลูกขา ลูกฉันน่ะแบบว่า ลูกฉันอยากกินค่ะ พักผ่อนก่อนนะคะ ลูกฉันอยากกินค่ะ เริ่มปรุงกันนะคะ เพื่อนค่ะ เราก็เริ่มจากนี่ค่ะ แล้วไหลก็จะห่อปลาหมึกมาด้วยนะคะ ปลาหมึกแถวล่างค่ะ ทอดกรอบมา เราจะมาโรยแบบนี้นะคะ เพื่อนค่ะ เราก็จะใช้ใบโหระพาตกแต่งเขาข้างบนนี้อย่างนี้ละค่ะ เพื่อนค่ะ แล้วเราก็จะใช้ผักที่เราเลือกมานะคะ อย่าเลือกมาเยอะนะคะ เพราะว่าตะกร้าเขามีให้เลือกพองามพองามแล้วค่ะ เพื่อนขา ถ้าเราพิเศษเขาอาจจะให้ถ้วยใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อนขา แล้วก็ปรุงไปค่ะ ตามใจชอบ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ เพื่อนขาค่ะ ปรุงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซอย 3 นะคะ บ้านจานค่ะ มาทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็แบบว่าไม่ได้ปลอดสารอะไรมากมายนะคะ แต่เขามีที่ครอบอะไรปลอดภัยมากมายแบบนี้นะคะ เพื่อนขา ที่ตักเขา ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เอาที่ตักคุณตักเองก็ได้นะคะ เพื่อนขา แต่ร้อยจะตักแบบนี้นะคะ ปรุงไปนะ ใส่ ใส่ไปค่ะ น้ำตาลไปค่ะ แล้วเราจะใส่ไปสี่นะคะ ถั่วนี้ก็คือใส่ไปเถอะค่ะ เพราะว่าน้องเขาคงคั่วเองนะคะ เพื่อนค่ะ ค่ะ คิดว่าคั่วเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ น้ำส้มเราก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าแล้วเราชอบหวานชอบเปรี้ยวเนาะ กับถั่ว ก็ชอบเผ็ดด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ ปรุงไปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเขาทำอร่อยแล้ว แต่ก๋วยเตี๋ยว ถ้าเกิดคำว่าก๋วยเตี๋ยว ถ้าเกิดมันไม่ปรุง มันเป็นอะไรที่มันแบบดูถูกเราอะค่ะ เพื่อนขา ใช่ค่ะ เธอคิดว่าเหมือนฉันไหมคะ ใช่ค่ะ คิดเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดลงไปค่ะ ภาชนะของเขานะคะ เพื่อนขาค่ะ แล้วก็ทำการโคเลนะคะ เพื่อนขา ถ้าคุณไม่โคเล คุณจะรู้ไหมว่าเขาอร่อย นี่ค่ะ ไอ้โหระพาเขานะคะ อ่อนมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เบบี ทรงพระอ่อนมากเลย น่าทานมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาปลูกเองนะคะ เพื่อนค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ นานทีเราได้มารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เพื่อนค่ะ มาอุดหนุนนะคะ ซอย 3 เขาเรียกว่าซอย 3 คุ้มเหนือนะคะ ไม่ใช่คุ้มใต้นะ มันจะมีคุ้มเหนือกับคุ้มใต้นะคะ เพื่อนค่ะ แต่คุ้มเหนือจะอร่อยกว่านะคะ เพราะว่าคุ้มใต้เขาก็อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพื่อนขาค่ะ นี่ค่ะ ทานค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแล้วเราจะไม่กินไก่นะคะ แล้วจะเก็บไก่ไว้ให้โมโม่กินค่ะ แล้วลอยรักโมโม่ค่ะ เพื่อนขา เส้นเล็กนะคะ ทุกคนมาต้องสั่งเส้นเล็กนะ เชฟเปรี้ยวขอบอกว่าต้องสั่งเส้นเล็ก เพราะว่าเส้นเล็กเขาจะเหนียวมากเลยค่ะ จริงๆ เส้นเล็กเหนียว เหนียวมากเลยค่ะ พอลวกแล้วเขาจะเหนียวนุ่มนะคะ เพื่อนๆ เคยเสียความรู้สึกไหมคะ ในการไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว พอหนีบเส้นขึ้นมาแล้ว ยุ่ยนะคะ เออนะ อันนี้เขาไม่มีเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ เชฟโรดให้ 3 ดาวค่ะ ผ่านค่ะ